นี้นะครับจะเป็นการแข่งขันนะครับชิงที่3นะครับระหว่างทีม
สำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นการแข่งขันนะครับชิงที่
โรงเรียนแม่วงพิทยาคมนะครับพบกับ
3 นะครับระหว่างทีม
บึงสัมพันธ์นะครับ
เดี๋ยวมานะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
โรงเรียนแม่วงพิทยาคมนะครับพบกับบึงสามพันนะครับ
เฝ้าหน่อย
กูถ้ามันมากูไม่หักความไม่ทันเปอร์เซ็นต์อยู่พี่บอลเขาบน
ไม่เป็นไรไม่น่ามาหรอก
สำหรับที่3นั้นนะครับจะมีเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัล
สำหรับที่3นั้นนะครับจะมีเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 1-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 1-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 2-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 2-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 3-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 3-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 4-0
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 4-0
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 1-4
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 1-4
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 3-4
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 2-4
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 3-4
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 3-4
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม5-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
สวัสดีทุกคนนะคะ
5-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม6-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 6-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม7-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 7-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม8-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 8-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม9-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 9-3
บอลครั้งนี้
มาให้การอนุเคราะห์และสนับสนุนนะครับในการจัดกีฬา
เครื่องร้อนมาก
วอลเลย์บอลในครั้งนี้นะครับ
เครื่องร้อนมาก
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม10-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้มค่ะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 10-3
สวัสดีคนดู135คนนะครับ ค่ะ บึงสัมพันธ์เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟ F ไปเลย
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
สุดยอด
11-3
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
ประชาสัมพันธ์ไปถึงกองเชียร์นะครับขอให้
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
11-3
ออกนอกขอบปูนนะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงกองเชียร์นะครับขอให้ออกนอกขอบปูนนะครับ
นักกีฬาชายตามบอลเก่งนะครับระยะ5 เมตร
เนื่องจากนักกีฬาชายนะครับตามบอลเก่งนะครับระยะ 5 เมตรนะครับ
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
ไปค่ะอุ้ยเสิร์ฟแรงมาก
4-11
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
สวัสดีคนดู
4-11
141ค่ะโรงเรียนแม่วงได้แต้ม สวัสดีค่ะพูดคุยสอบถามกันได้นะคะจังหวัดอะไรคะที่แข่งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 12-4
บึงสัมพันธ์ได้แต้มอีกแล้วค่ะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 12-4
โคกสำโรงโรงเรียนอะไรคะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 13-4
หมายถึงอะไรคะโคกสำโรง
บึงสามพันได้แต้ม
ไม่แต่ในนี้มีเบอร์3 ค่ะที่เรียนโคกสำโรงค่ะบ้านอยู่โคกสำโรงค่ะจบแล้วกำลังฝึกงาน
13-4
สีชมพูโรงเรียนแม่วงค่ะสีแดง
บึงสามพันธ์ได้แต้ม
บึงสัมพันธ์ค่ะ
14-4
บึงสัมพันธ์ได้แต้มค่ะ
บึงสามพันได้แต้ม 14-4
ทีมเรามันปังอ่ะ ไม่เป็นไรถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้ที่สาม แต้มห่างขนาดเนี้ย ไปอยู่กับพี่บอลได้ไหมนี่ร้อนไฟดับ
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
วิที่นี่หนาวมาก
5-14
อุ้ยตีออกค่ะโรงเรียนแม่วงได้แต้ม
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 5-14
โอเคเข้าใจแล้วอย่าพึ่ง
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
โรงเรียนแม่วงได้แต้มอีกแล้วค่ะ
6-14
แม่วง6บึงสัมพันธ์14ค่ะเรานำอยู่ค่ะเรานำโด่งเลยค่ะ
โรงเรียนแม่วง
เรานำโด่งเลยค่ะ
บึงสามพันธ์ได้แต้ม 15-6
แต่แม่วงเสิร์ฟเสียค่ะ
บึงสามพันได้แต้ม
บึงสัมพันธ์ได้แต้มค่ะบึงสัมพันธ์เสิร์ฟ
15-6
ค่ะฝั่งบึงสัมพันธ์นำค่ะ เสิร์ฟสวยมาก ยัดสั้นมายังรับได้อยู่
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
ตีแก้ไป บล็อกเขาสูง
โรงเรียน
7-15
มากแม่วงได้แต้ม
แม่วงได้แต้ม 7-15
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 8-15
โรงเรียนแม่ 8-15
8-15แม่วงได้แต้มอีกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้ำดม ไม่เป็นไร ได้ค่ะส่งแข่งขันกันเองค่ะ
บึงสามพันธ์ได้แต้ม 16
ลงค่ะไม่มีใครรับบอล
บึงสามพันได้แต้ม 16 16-8
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 16-8 ค่ะ ไปเน็ตแม่ เซ่ เสิร์ฟโดยพี่ฟลุกี้ค่ะบึงสัมพันธ์
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 11-8 บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 17
เบอร์3ท่าตบสวยมาก มาก พี่ฟิวค่ะ เบอร์3ชื่อพี่ฟิว
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
กาฟิว
18-8 บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
บึงสัมพันธ์ได้แต้มอีกแล้วค่ะ
18-8
เบอร์3เป็นตัวตีโค้งเลยค่ะ เขาจะแก้มาค่ะ
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 9-18 โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
ลงเวียนแม่วงได้แต้มมีคนฟาว
9-18
FC ลิโบค่ะลิโบพี่เฟิร์ส
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 10-19
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
อ๋อค่ะ
20 บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
20-10
20-10อู้นำอยู่10แต้มขอบคุณสำหรับการกดติด บึงสัมพันธ์เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟโดยพี่บอลลี่นะคะ ค่ะ พี่บอลของเราตัวเซต เตอร์
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 21-10 บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
หลังโดดค่ะบึงสัมพันธ์ได้แต้ม
21-10
ได้บงไหมคะ อ๋อได้ลงไหมคะได้ลงเซตไหนคะไม่ได้ลงเลยค่ะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
ได้วอร์มตีอย่างเดียว
22-10 บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
บึงสัมพันธ์ได้
22
12-10แต่ละทีมค่อนข้างที่จะหนักค่ะ <laughs> ถ้าไม่แน่นก็ลงไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาพากแทน หยอดแล้วค่ะ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม 23-10 บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
บึงสัม
10
23-10
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
โรงเรียน
13
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 11-23
11-23ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
กดไลค์กดแชร์นะคะ
12-23
ได้แต้ม
แม่วงได้แต้มอีกแล้วค่ะ
12-23
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 13-23
โรงเรียนแม่วงได้
แต้ม
23
ขอบคุณสำหรับการแชร์ไลค์นะคะอ่อนให้เด็กเหรอคะ มา ออกค่ะแม่วงเสิร์ฟออก
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
14-24
แม่วงได้แต้มค่ะ
14
14-24ค่ะบึงสัมพันธ์จะชนะแล้ว
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
15-24
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
15-24 14
15-24
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม 16-24
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
แม่วงได้แต้ม
16
ขอแค่นี้นะคะ
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
เออ
โรงเรียนแม่วงได้แต้ม
17-24
เซตไหนเซตแรกค่ะ
17 24 14
เออ
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
บึงสัมพันธ์ได้แต้ม
25-17
บึงสัม
พันได้แต้ม
เซตที่ 1
พันธ์ได้แต้ม